โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอ้โหโอ้โหเฮียน่ากลัวมากมฤตยู โอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะก็มีมฤตยูนะครับผมนะฮะคองตัวเก่าเขาเรียก Dark Slayer ตัวเก่านะครับผมนะฮะกลับมาสู่สังเวียนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะโอ้ดูดิ เชื่อน่ากลัวมากนะครับผมเนี่ยก็เอามาใส่ในอ่าโมเดลของ ปลาไหลนะครับผมเนี่ยเฮีย โอ้กดแค้นกดแค้นทำลายล้างตีตีโอ้โห อืมอืมอืมหวดหวดทุบทุบไอ้เหี้ยโหก็น่ากลัวมากดูดิตะคุบเหยื่อครับผมโอ้ยเหี้ยเลยกูเนี่ย โอ้ยโอ้ยแย่แล้วผมบอกเลยฝั่งตรงข้ามนี่แย่แล้วผมบอกเลยอืมตะคุบโหดเหี้ยมอำมหิต ไม่มีจิตใจเฮ้ยมันเวทบัฟกูเหรอ เฮ้ยไม่มีไม่ไม่ไม่เวท อืมบังอาจบังอาจมากเฮ้ย ของกู เฮ้ยมึงจะเอาเหรอมาดิ มึงบังอาจมาก กูคือมฤตยู ปลาไหลไก่พันเฮ้ยไอ้เหี้ยทีมมาแก๊ง กูแย่ละ ไอ้เหี้ยนี่มึงคิดมึงเก๋าขนาดไหนกันเชียววะอืม เฮ้ยเออไอ้สัสเอ้าไม่ได้คิว กูมองไม่เห็นหลอดเลือดตัวเองไอ้เหี้ยมันอยู่สูงเกินครับผมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะเอ้ยไม่ได้คิวได้ไงวะเมื่อกี้ โอ้ยแย่ละถอยก่อนก็ได้เพื่อน เอ้ยพี่มาแกงแล้วน้อง อืมแวน เอ้ยโอ้ยเหี้ยมันยังได้ฮิวอีกเหรออุ้ย เออเทลมันยิงดิ ไหวอยู่เฮ้ยโอ้โหเหี้ยแต่ เมดมันมาแก๊งโอ้แย่แล้วมฤตยู ไม่นะเออ โอ้มฤตยูกู โอ้ ท้องไส้มันหิวครับผมนะฮะมันยังไม่ได้กินอาหารมันเลยไม่มีแรงทุกคนโอ้โหสายของแล้วกู หิวหิวกินกินกบไอ้เหี้ยใครมาฟักไปอีกอะ โหแย่แล้วทีนี้ป่าก็โดนเวนะทุกคน ไม่เป็นไรกินคลิปกลางก็ได้หิวทุบเหยื่อเฮ้ยจะบวกเหรอได้นะได้นะอืมอืมแค่แพนด้าจะสู้กับมฤตยูยังเร็วไปอีกพันปีน้อง ตะคุบเหยื่อกินอาหารก่อนนะทุกคน หิวมากท้องไส้กิ่วไปหมด โอเค ตะคุบตะคุบเหยื่อตะคุบเหยื่อโอเคได้ดาบฟาร์มแล้วไม่ใช่ดาบฟาร์มดิธนู เฮ้ยเยอะนะเยอะนะแต่ไม่ต้องกลัวมฤตยูอยู่ ไม่เยล้วงแนวหลัง เฮ้ย ไหวปะมันต้องไหวดิวะเออได้ตัวนึงโอ้โหผมรับ damage กาลีเต็มๆเลยตอนมัน ulti อ่ะ โอเคได้ buff ฟ้าแล้วกูตะคุบเหยื่อตะคุบเหยื่ออืมอืมเฮ้ย ไอสัตว์นี่ มัน ulti จะเอาฟ้าผมให้ให้ได้เลย เฮ้ยเลนล่างอีกอะไป gank เลนล่างดิเฮีย mage เราเดินช้าใช่ไหมเลย เออชิ้นต่อไปผมเอาเป็นทารอนกันละกันนะ โอ้ยเยอะมากเยอะมากข้างล่างไม่ต้องกลัวกูมาแล้วมฤตยูอืมบวกตีตีเอ้ยสวยเทลโอ้โหเทลแม่งเดินดีมากไอ้เหี้ย mage กูกลัวส้นตีนเลยก็ไม่รู้แม่งเอ้ย มีมฤตยูอยู่ข้างกายกลัวได้ไง ตีตีตะคุบเหยื่อตะคุบเหยื่อกินอาหาร โอ้ยเริ่มโหดแล้วเริ่มโหดแล้วโอ้ยเหี้ยน่ากลัวมากดูบนซอยดิ โอ้โห เฮ้ยอ้าวเหยื่อของมฤตยู อืมกดอันติตัวทองโอ้โหโหดมาก วู้ เฮ้ยไอ้นี่มันอะไรเนี่ยงูเห่า นี่มาแทนที่กูเหรออืมอืมอืมมาทวงบัลลังก์คืน ไอสัตว์ก็แค่แพทใหม่แล้วว่าตัวกูน่ากลัวตั้งเยอะเฮ้ยทีมันมา โอ้ยแย่ละยกกูนี่พานิชเฮ้ยอะไรอะแวนอืม อะไรอะไรซอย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 มาดิบวกได้หมดตะคุบเหยื่อตะคุบเหยื่อไอ้เหี้ยน่ากลัวมากดูอืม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 โอ้ยเหี้ยมัน อย่าหนีอะไรเงี้ยกินกินบัฟแดงต่อ เฮ้ยกาลี เอ้า มันเดินหนีทำไมอะ ไอไอไออันนั้นสกวง skill ก็อยู่รอบตัวมันเดินหนีทำไมวะเชี่ยเล่นเป็นไหมนี่มึงโอ้ยเย่แล้วผมเล่นหมดธรรมดาไงไม่เป็นไร คลิปต่อไปผมเอาขวาน slow แล้วก็แล้วกันนะเน้นถึกนิดนึงนะครับผมนะคือแบบว่า โดน damage burst ทีเดียวก็ตายเหมือนกันนะเอาของบางอ่ะ เอ้ยพี่มฤตยูเห็น มฤตยูเห็นแวนอืมอืมเอ้ยแวน stun มาดิ มาดิเออสไลด์อุ้ยสไลด์ไม่ผ่านโอ้เย่ละโอ้โหกาลีมันยิงใส่กูเข้าห้าสิบนัดเลยเหรอโอ้เย่โอ้ตายกู โอ้แล้วก็มีไอ้เหี้ยนี่มาอีก โอ้เลนบนยับฮะ ช่วยเลนบนดีกว่า กิดกบก่อน หวัดดีกาลีอืมอืมซอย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  ไม่เขมือบเขมือบกินเข้าไปทั้งเป็นไม่ไง โอ้โห สุดยอดวะ เอลสูไอ้เหี้ยของกูนะ โอ้โหดูดิมันจะยิงลัดจนได้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย มาตอนนี้มฤตยูเกิดละไอสัตว์นี่เห็นหน้าแล้วมันไส้ มึงมาแทนที่กูได้ไงวะมึงก็แค่งูเห่าไม่ปีกอืมอืมอืมกลัวมฤตยูของจริงน่ากลัวกว่าตั้งเยอะเฮ้ย ทำอะไรกัน มฤตยูมาแล้วอืมสามต่อหนึ่งไม่เคยกลัวมฤตยูผู้นี้อืมเขมือบเขมือบ เอาโอ้น่ากลัวมากมาดิมาดิเอายืนมอบเหรอยืนมอบเอาไม่ยืนมอบวะสู้สู้ สู้เหรอนี่ไงอะไรสไลด์ไปด้านหลังเพื่อหลบเอ้า คืออะไรวะ โอ้ชิ้นสุดท้ายผมออกเป็นอะไรดีมุรามาสะกันละกันนะรู้สึกตีซีเนียลนานเหลือเกินเมื่อกี้ ป้อมดีกว่ามฤตยูตีป้อมมั่ง ไม่ไงป้อมไม่กลัวแทงให้คีฟด้วยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปฆ่าคัวหลีก่อน มึงมาแทนที่กูได้ยังไงตีตีตีกูโหดกว่าตั้งเยอะ อืมมฤตยูตัวก็ใหญ่กว่าเอ้ยแต่คองมันก็สาม จริงๆคือผมก็อยากจะเอาคองใหม่มาใส่นะแต่ว่ามันไม่มีมือดิเออ มันจะไม่เข้ากันนะเอาปีกตบเงี้ยดุกดิกดุกดิก เอออุ้ยเอ้ยเหมือนร่างสามจะมีมือปะไม่รู้อ่ะไม่ทันดู ผมนึกถึง ของร่างเก่ามากกว่ามันดูน่ากลัวกว่าเยอะเลยดูดิอืมตะคุบเหยื่อ โอ้ดูมือกล้ามใหญ่มากตอนนี้เฮ้ยเอาเดินออกมาทำไมอ่ะ เอายืนนิ่งเอาโยนแล้วเหรอเรียบร้อย ไม่ต้องโยนหรอกน้องพี่มันโหดมฤตยูในในใน โหดมากอะไร บวกได้นะเฮ้ยมองไม่เห็นเลือดตัวเองแต่ก็น่าจะไหว ในไง triple kill ไปครับผมนะ โอ้โห เฮ้ยอะไรสีนี้บวกได้นะไอ้ยังมันเดินมาตายทีละตัวเลยเหรอโอ้โหผมมีมูรามาสาห้าแรงมากตอนนี้ไม่เข้าเลย โอเคเอาได้อยู่สวย ตัวสุดท้าย เพื่อนกูยังไม่อยากจบเลยเพื่อนดันป้อมก่อน ตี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 บ้าน ไปตีบ้านดิเออ ไอ้พน้าโอ้โห โอ้เอ้าไอเทลยิงจบแล้ว ไอ้เหี้ยโหดมากน่ากลัวมากอะโอเคนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะฮะก็สำหรับมฤตยูตัวนี้นะครับผมนะฮะก็น่ากลัวมากครับผมนะโหดมากเลยดูมันตะคุบเหยื่อดิตุบตับตุบตับเลยทีเดียวฮะ โอ้ quad kill เลยเหรอ โหดมาก โมนีมฤตยู เออเฮียน่ากลัวมากอะโอ้โหคำราม <laughs> โอเคครับบายครับผม